ยาสามัญอุปกรณ์และสารเสริมอาหารที่ห้ามขาดเด็ดขาด ถ้าคุณติดโควิดแล้วกำลังรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ไข้สูง หายใจเร็ว คลื่นไส้อาเจียนความดันตก ระดับออกซิเจนในเลือดคุณต่ำกว่า 95 ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอาการนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณรักษาตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วนะครับ ยาสามัญที่ห้ามขาดถ้าเพื่อนๆป่วยเป็นโควิดอยู่บ้าน กลุ่มที่ 1 คือเรื่องของยาพารา พาราเนี่ยต้องกินให้เป็นนะครับ 1 วันอย่ากินเกิน 8 เม็ด 1 ครั้งที่กินอย่าเบิ้ล 2 เม็ดนะครับ คุณหนัก 50 คุณกินพารา 1 เม็ดพอแล้วนะครับ เช็ดตัวด้วย แต่ถ้าเกิดคุณหนัก 100 กิโล คุณก็กิน 2 เม็ด โดสพาราคือ 10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเบิ้ลไปแล้ว 2 เม็ดเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไร แต่อย่าทำซ้ำ แล้วถ้าจะกินซ้ำให้เว้น 6 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคุณกินถูกโดสเว้นแค่ 4 ชั่วโมงนะครับ พาราเนี่ยมันเป็นพิษต่อตับ ถ้าคุณกินเยอะๆเฉียบพลัน หรือคุณกินติดต่อกันนานๆ อันนี้ตับอักเสบตับวายได้นะครับ พารากินแก้ไข้แก้ปวดเมื่อยร่างกาย ถ้าแพ้พาราล่ะ เรามี option อะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับนาพ็อกเซนกินลดไข้กินแก้ปวดได้นะครับ แต่กินหลังอาหารนะครับ อย่ากินท้องว่างนะครับ กิน 1 เม็ด มีอะคอกเซียนะครับ แต่เนี้ยยาแรงไม่แนะนำนะคุณมีโรคหัวใจ ทีนี้ถ้าคุณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะมียาเขาเรียกว่าคลายกล้ามเนื้อไมโยนอลนะครับ มันเป็นคลายกล้ามเนื้อแบบคุณไปยก weight หรือคุณไปยกของหนักมาแล้วกล้ามเนื้อเส้นพลิก หรือว่ามันเป็นกล้ามเนื้อมันต้องคลายหรือคุณเครียดจัดจนกล้ามเนื้อตึงนะครับ มันจะคนละเรื่องกับป่วยแล้วปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ มันจะคนละอย่างกัน ดังนั้นไม่ต้องกินนะครับ พวกคลายกล้ามเนื้อนะครับ ให้คุณกินเพียงแค่ยาลดไข้ อันที่2นะครับคือเรื่องของยาแก้ไอ ยาแก้เจ็บคอนะครับ แล้วก็สเปรย์พ่นนะครับอันนี้ผมจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ เรื่องของยาละลายเสมหะ ทั้งแบบพ่นแบบอมมีฤทธิ์ช่วยแก้เจ็บคอด้วยนะครับ แบบกินนะก็จะเป็นยาแก้ไอที่แก้ไออย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ช่วยละลายเสมหะ แล้วก็จะมีเรื่องของยาแก้ไอที่มีสารละลายเสมหะให้ด้วยนะครับ ดังนั้นแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสเปรย์เนี่ยคือใช้อันไหนก็ได้นะ ถ้าให้ผมแนะนำนะอยากให้มีส่วนผสมของโพรโพลิสนะหรือว่าคาโมไมล์แบรนด์ไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นสเปรย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะสเปรย์เนี่ยอ้าปากแล้วก็สเปรย์เข้าหลังคอ ไม่ใช่ที่ลิ้น ไม่ใช่ที่กระพุ้งแก้ม ไม่ใช่ที่เพดานปากนะครับ สเปรย์ให้ถึงลิ้นไก่นะครับให้ถึงคอหอย 2 puff นะครับ แล้วก็หายใจเข้าออกทางจมูกและปากนะครับ แต่ระวังสเปรย์ที่มียาฆ่าเชื้อผสมเข้ามานะครับ ยาแก้ไออันที่2นะครับจะเป็นเรื่องของ N-acetyl นะครับซิสเตอีนนะจะเป็นสารละลายเสมหะเลยนะครับนี่ช่วยได้ดีมากควรกินวันละ 1 เม็ดโดสของ NAC นะครับ N-acetyl cysteine ให้คุณกินวันละ 600 มิลลิกรัมนะครับเขาจะมีอยู่ในหลายแบบเลยนะแบบผงแบบเม็ดฟู่ที่เป็นแบบนี้ที่คุณใส่ไปในน้ำแล้วมันก็จะฟู่นะครับผมจะพูดชื่อยานะครับเพื่อนๆก็จดอันแรกคือ NAC นะครับ NAC ฟลูริฟอร์ดยาละลายเสมหะฟลูมาซิลเฟลเม็กซ์มีไรนาไรออลมีมิวโคซอลเวนมีโซแม็กซ์แล้วก็มีแนกลองนะครับมีมิวโคลิตเพื่อนๆซื้อของอันไหนก็ได้ต้องให้มีสารละลายเสมหะด้วยนะครับถ้าเกิดคุณไอแล้วมีเสมหะอันนี้คือข้อห้ามเลยคือห้ามไปซื้อยากดการไอที่ไม่มีฤทธิ์ละลายเสมหะนะครับเขาจะมีชื่อว่าโคดีอีนกับเด็กโซเมโทแฟนนะครับพวกนี้จะกดการหายใจด้วยนอกจากยาพ่นยากินนะมีลูกอมนะครับทีนี้ลูกอมเนี่ยมันจะมีบางตัวที่อันตรายมากๆก็คือกลุ่มลูกอมที่เขาจะใส่ยาต้านปฏิชีวนะนะครับพวกเตทราไมซินหรือว่าพวกทิทาริซีนพวกบาซินอมมิ้นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกยากลุ่มที่มีสารต้านปฏิชีวนะนะครับเรื่องของเจ็บคอนะครับเพื่อนๆดื่มชาเขียวเนาะชาเขียวไม่หวานนะครับน้ำขิงไม่หวานหรือจะเป็นน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดนึงนะครับใส่โรยเกลือชมพูนิดหน่อย แบบนี้จะช่วยเรื่องของชุ่มคอละลายเสมหะทำให้ไอเนี่ยดีขึ้นนะครับข้อที่3เนี่ยคือเรื่องของยาลดน้ำมูกมันจะแบ่งเป็น2 generation นะครับ gen 1เนี่ยจะทำให้ง่วงแล้วก็จะช่วยลดน้ำมูกไหลได้ค่อนข้างดีนะครับ gen ที่2คือ gen เหนือขึ้นมาหน่อยกลุ่มพวกนี้จะไม่ง่วงแล้วจะลดพวกอาการผื่นอาการแพ้เนี่ยได้ดีกว่า gen ที่1 gen ที่ 1 ที่กินแล้วง่วงนอนนะครับตัวแรกชื่อว่าโบรมเฟนิรามีนนะครับกิน8ถึง12 มิลลิกรัมนะครับทุก 12 ชั่วโมงโบรเฟนิรามีนไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นคลอเฟนิรามีนนะครับหรือ CPM นะครับ CPM เนี่ยให้เพื่อนๆกิน 4 มิลลิกรัมทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับตัวที่3นะครับ CMST นะครับอันนี้บ้านเราไม่มีนะครับตัวที่4ครับไดเฟนไฮดรามีน 25-50 มิลลิกรัม gen 2นะครับคือเรื่องของเซทิริซีน 10 มิลลิกรัมนะกินทุกๆ 4-6 ชั่วโมงลอราทิดีน 10 มิลลิกรัมเหมือนกัน 4-6 ชั่วโมงนะครับเฟกโซเฟนิดีนนะครับ 60 มิลลิกรัมกินแค่ทุกๆ 12 ชั่วโมงพอนะครับเดสลอราทิดีน 5 มิลลิกรัมทุกๆ 4-6 ชั่วโมงเนาะเลโวเซทิริซีนนะครับ 5 มิลลิกรัมทุกๆ 4-6 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มยาสามัญอันที่ 4 ที่ห้ามขาดเลยถ้าคุณป่วยเป็นโควิดรักษาตัวที่บ้านนะครับคือเรื่องของยาระบบทางเดินอาหารนะครับติดโควิดเนี่ยถ่ายท้องได้ท้องเสียได้นะครับถ้าใครที่ถ่ายท้องท้องเสียนะครับให้กินถ่าน 3 เม็ดนะครับทุกๆ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะครับ Activate Charcoal นะครับอันที่2นะครับถ้าเกิดคุณถ่ายท้องหนักคุณต้องกินเกลือแร่ ORS นะครับ ORS ให้ชงกับน้ำ 300 cc นะครับแล้วก็ให้คุณค่อยๆจิบถ่ายท้องครั้งหนึ่งนะคุณกิน ORS 1 ซองส่วนยากินนะครับก็จะมีเรื่องของเมโทโคพามายนะยาแก้คลื่นไส้ถ้าท้องเสียหนักมากๆพวกโลเพรามายก็ได้นะครับดอมเพริโดนก็ได้นะครับดอมเพริโดนหรือนะครับโปรไบโอติกนะกินตอนท้องว่างนะครับช่วยปรับสมดุลนะช่วยไปสู้กับเชื้อเลวได้เลือกให้ดีนิดนึงเลือกให้มีสายพันธุ์นะครับมากกว่า10สายพันธุ์ก็จะดีนะครับวันนี้ใครอยากศึกษาเพิ่มนะครับเรื่องของโปรไบโอติกให้พิมพ์ว่าเชื้อนะครับหรือพิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกเนี่ยใครจะกินนะให้กินท้องว่างนะครับอย่ากินกับอาหารกินก่อนนอนก็ได้อย่ากินกับถ่านนะแบ่งเลยอา charcoal กินตอนนี้โปรไบโอติกกินตอนนี้ยากินตอนนี้ถ้าคลื่นไส้อาเจียนนะครับให้กินยาแก้คลื่นไส้ก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะครับกลุ่มที่0เลย อันนี้มีเพื่อนเพิ่งถามมานะครับว่าหมอโอ๊คนอกจากยารักษาตามอาการแล้วเนี่ยจะกินอะไรได้อีกบ้างนะครับเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน สารเสริมอาหารนั้นที่1นะครับที่คุณควรจะมี อันนี้เอามาจาก guideline ของ FLCCC นะครับเป็นบุคลากรด่านหน้านะครับที่เขาเจอโควิดแล้วเขาแนะนำมาว่าเนี่ยกินพวกนี้มีฤทธิ์ช่วยเพิ่มภูมิ แล้วก็ช่วยสู้กับโควิดได้ เราควรใช้ tools หรือว่าใช้ช่องทาง หรือว่าใช้อุปกรณ์ที่เราสามารถมีสามารถหาได้ในการบำรุงกองทัพทหารของเรานะก็คือภูมิคุ้มกันของเราฮอร์โมนที่2นะครับคือเรื่องของฮอร์โมนดีฮอร์โมนดีคือวิตามินดีนะครับวิตามินดีทาง guideline ของ FLCCC เขาเอาขึ้นมาอยู่อันต้นๆเลยนะครับให้ความสำคัญอันดับต้นๆหมอแนะนำว่าวันหนึ่งนะครับตาม FLCCC เขาแนะนำวันละ 4,000 นะครับถึง 5,000 IU นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณติดอยู่คุณกินวันละ 10,000 IU ไปได้เลย 7 วันหรือ 10 วัน 10,000 IU ทุกวันแล้วคุณก็ค่อยหยุดนะกินวันเว้นวันสำหรับใครที่กิน 10,000 IU นะใครกิน 5,000 IU เหมือนของหมอโอ๊คนะครับก็คือกินวันละเม็ดเพื่อนๆจะได้วิตามิน K2 ด้วย K2 เป็นคู่หู D3 ตรงที่ว่าเขาช่วยเอาแคลเซียมที่วิตามิน D3 เนี่ยดูดจากอาหารเข้ามาในหลอดเลือดแดง แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีเพื่อนวิตามิน K2 นะครับแคลเซียมที่ดูดซึมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมอาหารเสริมที่เพื่อนๆกินป้องกันกระดูกพรุนแต่ถ้าไม่มีวิตามิน K2 มาเอาแคลเซียมเหล่านี้นะครับเอาไปเก็บในกระดูกเอาไปเก็บในฟันเอาไปเก็บในข้อต่อการที่คุณกินแคลเซียมเข้าไปก็เปล่าประโยชน์ดังนั้นเสริม D3 K2 ได้นะครับจากอาหารธรรมชาติก่อนก็จะมาจากเห็ดปลาแซลมอนไข่แดงนะครับหรือจะเป็นถ้า K2 ก็จะอยู่ในอาหารหมักดองนะครับถั่วเน่าหรืออาจจะเป็นในพวกธัญพืชหรือในพวกเนื้อสัตว์หรือว่าอวัยวะสัตว์นะครับพวกตับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นถั่วดำก็มีวิตามิน K2 สูงหรือถ้าใครจะเสริมเป็นสารเสริมอาหารนะครับลองไปดูวิตามิน D3 K2 ของหมอโอ๊คเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับพิมพ์ว่า DK นะผมแนะนำว่าถ้าจะให้ดีนะครับวิตามินที่ท่านกินควรจะอยู่ในรูปแบบไลโปโซมแล้วก็อาจจะมีเพิ่มน้ำมันธรรมชาตินะครับเพื่อเพิ่มการดูดซึมนะวิตามินบางชนิดถ้าคุณกินผิดก็ไม่ดูดซึมเลยยกตัวอย่างวิตามิน D3 K2 เนี่ยต้องกินกับอาหารที่มีไขมันดังนั้นสารสกัดบางชนิดอย่างของหมอโอ๊คเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำมันนะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมาเพิ่มมานิดนึงด้วยช่วยการดูดซึมถ้าไม่อยากเชื้อลงปอดแล้วอาการหนักรวมถึงอาจจะเพิ่มอุบัติการการเสียชีวิตเนี่ย D3 ห้ามต่ำกว่า 30 อันนี้งานวิจัยเยอะมากนะครับที่เจอว่าคนที่ตายหรืออาการหนักเข้า ICU เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เสียชีวิตเนี่ยแทบทุกคนเลยเนาะ D3 ต่ำกว่า 30 นะครับนอนให้ดีนอนยังไงอย่านอนเกิน 4 ทุ่มนะครับใครนอนหลับยากอีกสารอาหารหนึ่งที่คุณควรเสริมถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณติดโควิดและคุณนอนหลับยากหรือถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณภูมิไม่ดีก็คือเมลาโทนินเมลาโทนินเนี่ยอยู่ใน guideline FLCCC ด้วยนะครับว่าแนะนำให้กิน 10 มิลลิกรัมในช่วงที่โควิด outbreak นะเขาใช้คำว่าช่วงที่โควิด outbreak อยู่หรือว่าช่วงที่คุณติดโควิด พอหายแล้วจะหยุดกินก็ได้ ใครรู้ตัวว่าหลับยากนะครับ อยากจะช่วยนอนหลับ อยากจะปรับระบบนาฬิกาชีวิตนะเพื่อนๆพิมพ์ว่าเมลา พิมพ์ว่าหลับยากหรือพิมพ์ว่านอน ตัวที่ 3 คือเรื่องของวิตามินซีนะครับ ถ้าป่วยเป็นโควิดตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง กินอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆ มีเยอะในผลไม้นะครับ กีวีทอง ดีมาก คุณได้กากใยที่ดีด้วยนะ น้ำตาลก็ไม่สูง วิตามินซีก็สูงมาก ฝรั่ง หรือว่าจะเป็นพวกทับทิม หรือจะเป็นพวกมะขามป้อมนะครับ หรือจะเป็นพวกผักใบเขียวนะ คุณไปซื้อเคลมาต้มนะ คุณไปซื้อคะน้ามาต้ม คุณไปซื้อบรอกโคลีเยอะๆ มาต้ม ต้มด้วยน้ำสะอาด เลือกแบบออร์แกนิกด้วย คุณต้องเสริมวิตามินซีเพิ่มในช่วงนี้นะ ใครที่ป่วยเป็นโควิดอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดคุณจะไปเสริมเป็นสารเสริมอาหารทาง guideline ของ FLCCC เขาก็แนะนำว่าวันละ 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมนะครับ แต่วิตามินซีมี trick ในการกินนิดนึงนะครับ ใครที่จะกินเป็นสารสกัด เขาจะมีทั้ง C ที่สกัดแบบสังเคราะห์นะเขาเรียกว่า synthetic synthetic เนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักๆ เลยอันเดียวเลย pure ๆเลยคือ ascorbic acid อันนี้คือวิตามินซีสังเคราะห์ แต่ถ้าเพื่อนๆจะกินนะครับหมอแนะนำว่าควรที่จะมีเขาเรียกว่า ingredient หรือส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่จะบอกว่าวิตามินซีที่คุณกินเนี่ยมันมาจากธรรมชาติจริงๆนะครับ อันดับแรก Acerola Cherry อันที่ 2 ครับ Rose Hip สะกด ROSEHIP Rose Hip อันที่ 3 เรื่องของ Bioflavonoid และตัวสุดท้ายครับคือคามูคามูนะครับ ลองดูว่าวิตามินซีที่ฉันกินอยู่มีไหมนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษาเพิ่มนะครับ พิมพ์ว่าวิตามินซี ตัวต่อไปคือสังกะสีครับ ถ้าติดโควิดหรือช่วงนี้นะครับโควิดระบาดหนักเนี่ยให้กิน zinc วันละขอ 50 มิลลิกรัม ถ้า 100 มิลลิกรัมผมว่าแค่ 5 วันพอ แต่ guideline นี้เขาแนะนำ100 มิลลิกรัมต่อวันเลยค่อนข้างสูงทำไม zinc ไม่ควรกินเกิน 50 มิลลิกรัมนานๆนะครับ เพราะว่า zinc เขาจะไปลดการดูดซึมทองแดง สังกะสีหาได้จากไหน 1 เรื่องของหอยนางรมถั่วธัญพืชนะครับ แต่ถ้าพวกหอยนางรมหรือหอยเนี่ยเอาให้มันสุกนิดหนึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณหาสังกะสีที่มี quercetin ได้เนี่ยนะ quercetin คือสารสกัดจากหอมแดงนะครับเป็นสารเพิ่มภูมิที่ดีมากๆ สังกะสีจะไปยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส จะไปเพิ่มประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันของเราโดยตรงนะครับ ไปเพิ่ม white blood cell นะครับ ถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มนะครับ พิมพ์ว่าสังกะสีนะครับ ตัวสุดท้ายเลยเนาะก็คือเรื่องของโอเมก้า 3 นะ the fifth general นะเพื่อนๆครับโอเมก้า 3 ช่วยเพิ่มภูมินะได้ยังไง จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ช่วยเพิ่มภูมิได้โดยตรง แต่ว่าเขาช่วยลดภาวะอักเสบ ต้องบอกว่ามีผลเยอะนะครับเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะในเรื่องของทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยอักเสบน้อยลงและทำงานได้ดีขึ้น เวลาคุณติดโควิดเข้ามา แล้วคุณไอคุณมีเสมหะนะแล้วเราไม่สบายตัวอย่างเงี้ยครับก็คือภาวะอักเสบอย่างหนึ่ง ดังนั้นการที่เพื่อนๆเสริมโอเมก้า 3 ก็จะช่วยลดภาวะอักเสบเหล่านั้นได้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณติดโควิดอยู่ที่บ้าน คุณควรเสริมโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 นี่แหละคือไขมันดี และเขามีส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่เวลาเพื่อนๆกินเข้าไป ไขมันดีเหล่านี้จะถูกไปเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ของเราด้วย ดังนั้นถ้าคุณกินไขมันที่ไม่ดี น้ำมันพืชของทอด ไขมันสัตว์ ไขมันแปลงรูป มาการีน ครีมเทียม กาแฟ 3 in 1 อันนี้คือห้ามกินเด็ดขาดในช่วงนี้เลยนะครับ เราให้กินโอเมก้า 3 แทน หาได้จากน้ำมันปลา น้ำมันตับปลา ปลาแซลมอน ทูน่า มัคเคเรล ถั่ววอลนัทนะ เมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์ ถ้าเป็นสารเสริมอาหารในน้ำมันกุ้งก็จะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้ใครอยากศึกษาเพิ่มนะครับ น้ำมันกุ้งจะมีโอเมก้า 3 และสารบำรุงผิวแอสตาแซนทินนะครับ ช่วยลดการทำลายล้างจากแสงแดด พิมพ์ว่ากุ้งนะครับ โอเมก้า 3 เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเนาะ ผมแนะนำว่าคุณหาโค Q10 คู่กันได้ ก็จะช่วยเรื่องของการฟื้นตัวของร่างกายนะครับ เวลาคุณป่วยนะ เวลาคุณกินยาสแตตินนะ เวลาคุณกินยาลดไขมันนะ ใครรู้ตัวว่ากินยาลดไขมันอยู่ ถ้าคุณเป็นโควิด คุณก็ยังต้องกินยาลดไขมันถูกไหมครับ แต่ว่าคุณจะฟื้นอาจจะช้ากว่าคนอื่น เนื่องจากเวลาคุณกินยาลดไขมัน ไมโตคอนเดรียหรือแบตเตอรี่ของร่างกายของเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยจะทำงานได้น้อยลงนะครับนะเหมือนจะถูกกดพลังงานนะ ดังนั้นโอเมก้า 3 และโค Q10 จะช่วยชาร์จเพิ่มพลังแบตเตอรี่ของร่างกายของเพื่อนๆได้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์ว่าหัวใจวันนี้หมอโอ๊คสรุปให้สั้นๆเลยนะครับ ยาสามัญที่คุณต้องมีและอุปกรณ์นะครับที่คุณต้องมี และสารเสริมอาหารที่คุณห้ามขาดเลย อันดับแรกครับวิตามิน D3 K2 อันดับที่ 2 ครับวิตามินซีจากอาหารธรรมชาติ และจากสารสกัดธรรมชาติใครอยากศึกษาเพิ่มนะครับ พิมพ์ว่าวิตามินซีธรรมชาติ อันที่ 3 ครับสังกะสีและโควซิตินนะอันนี้เพื่อนๆพิมพ์ว่าสังกะสีนะครับ เมลาโทนินเนาะพิมพ์ว่าเมลานะครับ แล้วก็เรื่องของโอเมก้า 3 ยูบิควินอลนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่าหัวใจนะครับ เรื่องของยานะครับและอุปกรณ์อันแรกเลยห้ามขาดเครื่องวัดออกซิเจนที่มีมาตรฐาน ขอหลักร้อยปลายๆหรือพันต้นๆ อยากศึกษาเพิ่มนะพิมพ์ว่าออกนะครับออกนะครับหรือว่าออกซิเจนนะครับให้วัดเป็นประจำนะครับห้ามต่ำกว่า 95 นะครับยาที่ห้ามขาดยาพาราแพ้พารากิน NSAID ตัวอื่น แต่ต้องกินหลังอาหาร ยาแก้ไอต้องมีฤทธิ์ละลายเสมหะ ห้ามกินยาอมที่มียาฆ่าเชื้อ ห้ามกินยาแก้ไอที่ไม่มียาละลายเสมหะ หรือว่ายาแก้ไอที่กดอาการไออย่างเดียวนะครับพวกนี้ไม่ดีจะทำให้เสมหะคั่ง อันที่3นะครับยาลดน้ำมูกนะครับยาแก้แพ้กินได้ทุกตัว ถ้าเกิดกินตัวที่มันง่วงนอนก็อย่าไปขับรถอย่าไป operate machinery นะครับอันที่4ครับยาแก้ท้องเสียนะครับยาแก้คลื่นไส้อาเจียนต้องมี ข้อสุดท้ายยาฟ้าทลายโจรจริงๆต้องมีติดตัวไว้นะครับแต่เดี๋ยวใครอยากจะดูคลิปยาฟ้าทลายโจรของหมอโอ๊คนะครับพิมพ์ว่าฟ้านะครับฟอฟ้าไม้โทสระอานะครับหรือถ้าใครอยากจะดูคลิปสรุปยาสั้นๆนะพิมพ์ว่ายาโควิดหรือถ้าเกิดใครยังลังเลเรื่องฉีดวัคซีนนะครับหรืออยากจะรู้ว่าสูตรที่ฉันได้ฉีดไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเท่าไหร่พิมพ์ว่าวัคซีนแล้วเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ไปให้ใน inbox หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนเพิ่มนะครับหมอมีคอร์สลดไขมันนะครับชื่อว่า 11 เคล็ดลับทำ IF ให้หน้าเด็กนะพุงแฟบคน 99% ไม่รู้ว่าทำได้แบบนี้นะครับนะเพื่อนๆพิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับหรือถ้าใครอยากจะศึกษาด้วยตัวเองนะครับมีผมลงคลิปไว้ให้ใน YouTube 500 กว่าคลิปนะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่า YT นะครับผมมีสูตรลดไขมันใครอยากลดพุงอยากลดไขมันนะครับก็พิมพ์ว่าลดไขมันใครคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับก็พิมพ์ว่าลดคอเลสใครเป็นเบาหวานนะครับพิมพ์ว่าเบาหวานใครเป็นความดันพิมพ์ความดันนะครับถ้าคุณแม่ติดโควิดนะครับแต่เก็บตัว10วันแล้ว ATK แล้วติดเชื้ออย่างนี้จะติดคุณแม่ได้อีกไหมนะครับคือถ้าคุณแม่ติด10วันกินยาอะไรมาหรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดกินฟาวิหรือกินยาฟ้าทลายโจรหรือว่าหายแล้วเนี่ยไม่มีอาการอะไรแล้วไม่มีไข้นะครับไม่มีอาการอะไรเลยสบายดีโอกาสที่จะไปแพร่ต่อได้เนี่ยคือมันต้องวัดกันด้วยค่า CT นะครับไป PCR เพิ่มขอดูค่า CT ถ้าค่า CT เนี่ยมันมากกว่า30นะครับหรือมันมากกว่า35เนี่ยโอกาสแพร่ก็จะน้อยนะครับค่า CT ยิ่งสูงยิ่งไม่แพร่ค่า CT ยิ่งต่ำยิ่งแพร่เยอะดังนั้นถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยไม่มีอาการสบายดีแข็งแรงดีผมมองว่าโอกาสที่จะแพร่ก็อาจจะน้อยถึงอาจจะไม่มีเลยเป็นกรดไหลย้อนกินวิตามินซีได้ไหมอันนี้เป็นคำถามคลาสสิกมากนะครับผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาการแย่ขนาดไหนนะครับมีอาการเฉียบพลันเดี๋ยวนั้นไหมนะครับหรือว่าเพิ่งเป็นเมื่อวานเลยไหมถ้ามีอาการเฉียบพลันหรือว่ามี acute flare อยู่หรือว่ามี episode อยู่นะไม่แนะนำให้กินวิตามินซีสังเคราะห์ ascorbic acid ก็คือกรด ascorbic เขายิ่งเพิ่มฤทธิ์กรดในกระเพาะอาหารแต่ถ้าเกิดเป็นจากอาหารธรรมชาติเนี่ยผมแนะนำว่ากินได้นะครับแต่ให้กินหลังอาหารกินวิตามินซีแบบไหนให้ดูดซึมดีและไตไม่เป็นนิ่วนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยนะครับเขาพบว่าการที่คุณกินวิตามินซีเกิน 2,000 มิลลิกรัมเป็นระยะเวลาแบบนานมากๆคุณเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วในไตดังนั้นให้กินแบบนี้ครับคือกินวิตามินซีครั้งละ 250 ถึง 300 มิลลิกรัมไม่เกินนี้กินทุก 4 ชั่วโมงกิน5 ครั้งถึง 6 ครั้งก็พอครั้งละอย่าเกิน 200 ถึง 300 นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะเพื่อนๆพิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับเพื่อนๆครับคนละ 5 แชร์ให้หมกหน่อยนะช่วยกันให้คนมีความรู้นะครับวันนี้หมกลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ